เตรียมตัวไปยุโรปยังไม่ยุโรปเลย
รักใครกี่ครั้งก็ กอดตัวเองทุกครั้งเมื่ออากาศ หนาว แค่เล่นจนเช้าก็ยัง
เธอฉันจะขอมองบ้างได้ไหม ขอใครได้ไหมให้เขาอยู่ คนที่กอดฉันไว้เมื่ออากาศหนาว ตอนนี้คิวยังไม่ค่อยตรงกันเลยครับถ้าถ้าเกี่ยวกับใน part ของการเรียน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตเรื่อยๆนะ วันนี้เดี๋ยวสักพักจะออกไป เคลียร์บิล
ฉันรู้เธอไม่สบายใจ
เคลียร์บิลของการขายเสื้อรอบสุดท้าย
ฉันรู้มีใครมากมายนั้นมองเธอผิด
ก็โอเคน่าจะจบใน part ของ สิงห์เรคคอร์ดแล้ว
สิ่งที่เธอคิด ไม่มีใครเห็น
ใครเห็น
และเข้าใจ
และเข้าใจ
ถึงแม้ว่าใครจะยังไง ถึงแม้ว่าใครต่อใครไม่ให้
ไม่ให้โอกาส
ในวันที่แพ้ ที่เธอทำพลาด จะวันไหน อยากให้เธอรู้ให้เธอ
อะไรเนี่ยแม่ได้เสื้อด้วยสองตัวก้อนคำเป็นมิตรกับคน ต่อให้ใครไม่สน สิบเอ็ดเจอกันเจอกันสิบเอ็ดวันที่สิบเอ็ดเจอกันที่แฟนเฟสระยองครับผม
ไม่ต้อง
ไปวันไหว ต่อให้ดาวหมดฟ้า ต่อให้คนทั้งโลก ไม่เข้าใจ แต่รู้ไว้อย่างได้ไหม ว่าฉันนั้นรักเธอ
ฉันรู้ว่าเธอพยายาม และรู้ว่าเธอนั้นทำด้วยความตั้งใจ
เพื่อควา ม
สิ่งที่เธอคิด
ที่เธอคิด
มันช่างยิ่งใหญ่
ไม่มี ได้ยินไหม อยากให้เธอรู้ให้เธอเข้าใจ ต่อให้ใครไม่รัก เฮียไหนเฮียสุจินเหรอครับสวัสดีเฮียสุจินด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันสิบเอ็ดนี้ที่เฟนเฟสระยองก่อนที่จะไปเจอกันที่เฟนเฟสวันที่สิบมาเจอกันก่อนนะครับที่มุกดาหาร ตะวันแดงมุกดาหารครั้งแรกของพวกเราวง On The Last ใจหนึ่งล้านแล้วขอบคุณครับ ถึงใจครบสิบล้านก็ไม่ไปวิ่งลงนะวันนี้เหนื่อย
ไม่เข้าใจ
รู้ไว้อย่างได้ไหม ว่าฉันนั้นรักเธอ ไม่ผอมว่าคอม คอมคอมเล็กลง ใครส่งอะไรมาให้เมื่อกี้อ่ะ พี่กสินเหรอขอบคุณครับ เจอเราก็ง่วงเหมือนกันเดี๋ยวสักพักเราไปนอนละ แต่กินอิ่มมันต้องนั่งย่อยก่อนไม่งั้นจะไม่มันนอนไม่ได้เดี๋ยวสักพัก พอ งีบสักแป๊บเดี๋ยวเราจะอาบน้ำ อาบน้ำเดี๋ยวเราจะออกไปเคลียร์บินจบดีเอ็นวันนี้ ต่อให้ดาวหมดฟ้า ต่อให้คนทั้งโลก